สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเรามีรถตู้นำเสนอกันเช่นเคยครับ อ่าวันนี้ก็เป็นรถตู้ยอดนิยมนะครับนะรถตู้อ่าโตโยต้าหัวจรวดนะครับนะตัว Hiace ครับ Commuter นะตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลครับ สามพัน ซีซีนะครับนี่ของแรงครับผม ใช้ดีครับวิ่งทางไกลได้สบายนะครับเจ้าของลงรายละเอียดไว้เช่นนี้ครับ พวงมาลัย power นะครับผู้หญิงขับได้นะ น้ำหนักไม่เยอะครับผม ภายในสวยสะอาดครับเบาะไม่ขาดครับ แอร์เย็นสบายครับทั้งหน้าข้างหน้าข้างหลังนะครับเพลงเพราะกระจกไฟฟ้านะครับ ระบบไฟฟ้าคันนี้เช็คเรียบร้อยแล้วครับสมบูรณ์แบบนะครับนะทะเบียนไม่ขาดครับเอกสารพร้อมโอนนะครับ ช่วงล่างดีครับสนุกครับ นี่ราคาคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาท รถทรงยังสวยนะครับ ใครอยากได้หารถตู้ไว้ใช้งานอยู่ครับเอาไว้ออกทริปท่องเที่ยวหรือว่า เอาไว้เป็นรถใช้ภายในครอบครัวครับหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าอยากจะได้เอาไว้ ขายของครับก็ลองดูนะครับ นะเผื่อจะถูกใจครับเราเจอก็มาชี้เป้ากันนะช่องทางการติดต่อก็ลิงก์ Facebook เจ้าของรถด้านล่างคลิปเช่นเดิมนะครับ นี่ สภาพคันนี้ค่อนข้างจะสะอาดอยู่พอสมควรนะครับ ก็ แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูก่อนเพื่อความสบายใจครับก่อนตัดสินใจจ่ายเงินครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดจากผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ